สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ ภาพธรรมชาติแบบงามๆแบบบ้านๆเฮามาฝากพี่น้องเนาะ <laughs> เบิ่งเอางามหลายยังวะแดดสิฮ้อน แต่อากาศก็เย็นดี เพราะว่าต้นไม้มันเยอะแยะนะพี่น้องนะอยู่ใกล้ฐานน้ำพร้อมใกล้ห้วยพร้อมคือว่านั่นแหละนู่น <laughs> ในเมื่อเขาป่าแล้วก็ต้องมีสมุนไพรมีภูมิปัญญามาฝากมาต้อนพี่น้อง ไปเบิ่งกันว่ามีอหย่างแน่อยู่ในป่านี่อีสานบ่เจ้าเสียวหยังมาฝากพาไปเบิ่งต้นบักขามป้อม อันนี้ต้นบักขามซื่อๆเด้ออันนี้บ่มันบ่ทันได้ป้อมน่ะนะ <laughs> นี่นะต้นบักขามป้อม ในป่านี่เยอะแยะเลย แต่ว่าบ่ทันได้เป็นหมาก แต่อีสานบ่เจ้าก็สิบอกว่าหมากมันเฮ็ดหยังได้แน่ ต้นมันเฮ็ดอิหยังได้แน่นะครับ ตามทุกคนก็สิเคยกินแหละว่าบักขามป้อมนี่มันมีรสเปรี้ยวรสส้มนะนะ <laughs> เป็นหน่วยกลมๆ <laughs> สีเขียวอ่อนๆนั่น อันนี้ทุกคนรู้นะครับ ซอยลดคอเลสเตอรอลลดน้ำตาล ลดไขมันในเลือด อันนี้พื้นๆนะพี่น้องนะ <laughs> ตามทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วแหละนะครับมะขามป้อมนี่ซอยรักษาโรคเลือดออกตามไรฟันนะพี่น้อง หรือว่าโรคลักกะปิดลักกะเปิดคือว่านั่นแหละนะครับไอ้พวก <laughs> ไอ้ที่เลือดไหลออกตามไรฟันนะครับ กินของเปรี้ยวมันก็สิ นั่นซอยได้นะครับ รวมถึงอาการปวดแขวเขาก็เอากิ่งกิ่งกิ่งไอ้มะขามป้อมเนี่ยไปต้มบวกเกลือนิดนึงก็อมอมเป็นประจำนี่ก็ปวดแขวก็สิเซาได้นะครับ ภูมิปัญญาบ้านเฮาที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเอาใบไอ้ต้นมะขามป้อมนี่ไปเฮ็ดนี่หน่อยคนละสิรู้เดี๋ยวอีสานว่าเจ้าสิบอกว่า <laughs> เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังได้แน่นะครับนี่เหมาะสำหรับคนที่มักเอาเพิงเอามิม <laughs> ต่อบ่ต้องนะต่อบ่ต้อง <laughs> อันนั้นบ่ได้นะครับ <laughs> ตามดีๆว่าผู้เฒ่าตั้งแต่กี้เพิ่นเอาต้นมะขามป้อมนี่ ไปเอามิมด้วยวิธีใดนะ อันนี้บ่ตอดบ่บ่หยังเลยนะพี่น้องนะ แต่เขาถ้าเสียวควนเอาไฟไปล้นสั้นบ่ดีนะพี่น้อง ถ้าควนนี่พอพอเบิ่งได้ แต่ถ้าไฟไปจี้ไปชุ <laughs> ไปจุมันนี่ <laughs> มันตายบ่เอาสั้นนะ อันนี้เขาแบบเอาแค่มันเหงาแล้วมันก็บินหนีออกซื่อๆอ้อไอ้ไหลมันสีอ่อน แล้วก็บ่ตอดเขาบ่ต่อยเขาคือว่านั่นแหละ เขาป้าแล้วพ่อหางเผิงหางมิมนะพี่น้องเฮ็ดตามสูตรนี่นะครับ ถ้าตอนี่บ่ต้องนะหักเอากิ่งใบบักขามป้อม กิ่งบักขามป้อมนะครับ นี่ใบกิ่งใบบักขามป้อมนะครับ แล้วก็แกะเอาเปลือกมันนะพี่น้อง เปลือกเปลือกใบเปลือกบักขามป้อมนะครับ แกะเอาแล้วแห่นเอาเลยนะ หั่นเอาแต่เปลือกจังเสียมันนะพี่น้องหรือมีดเถาะๆเอาแล้วก็มาหยำเดี๋ยวพี่น้องยำให้ละเอียดนะจากหลายๆเนี่ยอมเข้าไปในปากเลย <laughs> เอาไอ้ที่เขาเคี่ยวอยู่นี่ยำอยู่นี่ ไปพ่นพ่นเท่านั้นเองนะพี่น้อง อันนี้มันมันสิบ่บ่นั่นเลยบ่ขยับบ่หยังเลยแหละ แบบเป่า <laughs> ถ้าเขาพ่นเขาเป่าใส่แล้วเนี่ยเพิงกะมิมนะพี่น้องเฉพาะเพิงกะมิมแตนบ่ต้องนะแตนเนี่ยมันล่อตาเจ้านะตาโปนะเจ้า <laughs> รวมถึงตอบ่ต้องนะครับเอาแค่เพิงกะมิมเท่านั้นเองไอ้นี่ก็สิบ่บ่บ่ตอดบ่ต่อยอย่างเลยนะครับเพราะว่ามันคล้ายๆว่า อาจจะอาจจะเป็นเหล็กในหรือว่าเป็นปีกหรือว่าอีหยังสักอย่างนี่แหละที่มันบ่บ่ใครต่อสู้กับคนนะครับเกี่ยวกับจังซี่นี่คือภูมิปัญญาตั้งแต่กี้อีพ่อพาไปหาพี่พ่ออีพ่อพาเฮ็ด <laughs> อันนี้ได้มาเป็นปี๊บน้ำเพิงน้ำเพิงในหูในโพรงดินนี่สุดยอดอีหลีเอาวิธีภูมิปัญญานี่ง่ายรักษาชีวิตสัตว์ได้พร้อมสุดยอด นี่อีสานบ่เจ้าก็อยู่ในป่าพยายามหาอยู่หางเผิงหามิหางมิมอยากเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นพุ่นละแต่ว่ามันบ่พอเมื่อยซะเด้ <laughs> นี่ก็อีกหนึ่งภูมิปัญญาที่อีสานบ่เจ้าย่างตามห้อยย่างตามคนโบราณโบราณที่เพิ่นพาเพิ่นเฮ็ดมาแต่ก่อนนะพี่น้องนะอันนี้ก็เอามาฝากกันคลิปนี้ก็สวัสดีครับ